ครับสวัสดีครับผมลุงพาหลงนะครับเนื่องจากไม่ได้ทำคลิป หลายวันนะครับ เนื่องจากติดภารกิจนะครับทำทำบุญที่บ้านทำบุญไอ ไอ ตายายพระบุญทำตายายตายายแกเสียนะครับ อ่าแล้วก็มาช่วยงานทำบุญนะครับ ที่เต้นที่ ทำบุญช่วง ช่วงบ่ายนะครับ ทำบุญเจ็ดวันนะครับ ก็จะทำคลิปสั้นๆก่อนนะครับว่า ไม่ค่อยมีเวลา นะครับ ยังไงก็ ก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับ <laughs> ก็ ก็ไม่ได้ทำคลิปหลายวัน ยุ่งๆอย่างช่วงนี้ยุ่งๆอยู่ มีเวลาก็ จะไปทำคลิปแถวๆที่ทำงานนะครับนี่ก็ มีอยู่แค่นี้นะครับมีการจัดโต๊ะจัดอะไรนะครับ นี่ก็ อย่าเพิ่งลืมกันนะครับอ่ายังไงก็วันนี้ก็ลุงพาหลงก็ขออนุญาตจบคลิป นี้เพียงเท่านี้นะครับวันหลัง ค่อยมาเจอกันใหม่นะครับอ่า ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้คุณลุงพาหลงด้วยนะครับ อ่าครับอันนี้ก็สวัสดีครับ